ที่นะครับดาวดวงไหนที่มันขาดคุณค่าไปแล้วซึ่งมันตกพลังไปแล้วเราก็อย่าไปยุ่งกับมันนะฮะ
อืม
แล้วก็บางคนกลัวว่าการผสมดวงดาวเนี่ยนอนตำแหน่งนั้นไม่ได้นะครับมันไม่มันไม่ถึงกับชีวิตหรอกครับเพียงแต่อาจารย์บอกทุกครั้งว่าห้องนอนเนี่ยเราสามารถกำหนดบทบาทครอบดาวเข้าไปอีกได้นะครับเรียกว่าดาวย่อยเข้าไป
ครับ อืม
คือกำหนดบทบาทจากประตูทุกอย่างอยู่ที่ประตูนะครับ
ครับ
ประตูเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภดังนั้นเนี่ยนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมเราจะมารู้ความจริงกันว่านะฮะดาวดวงไหนที่ดีนะครับทิศทางตรงไหนที่ดีเราสามารถที่จะดึงพลังงานตรงนั้นมาใช้ได้และเกิดผลดีด้วยเพราะว่ามันเป็นศาสตร์สถิตินะครับแล้วก็ฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นทั้งศาสตร์และเป็นทั้งศิลปะ
ครับ ครับ
นะครับบางคนบอกว่าฮวงจุ้ยเป็นศาสตร์และเป็นไสยศาสตร์หรือเปล่าผมบอกไม่ใช่นะครับมันเป็นการรับพลังงานโดยตรงทีนี้ผู้มีโอกาสศึกษาผู้รู้เท่านั้นนะครับ
อืม ครับ
ถึงจะได้เปรียบกว่าผู้ที่ไม่รู้ดังนั้นเนี่ยนะครับในเมื่อโอกาสมันมาแล้วมิติใหม่กำลังจะเกิดขึ้นมาสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษานะครับศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องพลังงานอันลึกลับ ก็โทรเข้าไปหาคุณไก่ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง สอง สาม สาม หก แปด นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง สอง สาม สาม หก แปด ตอนนี้จำนวนที่สมัครเข้ามาใกล้จะเต็มแล้วนะครับ
ครับ
พอถ้าได้จำนวนที่อาจารย์ตั้งเป้าหมายไว้อาจารย์จะปิดรับทันที
อืม
แล้วจะมาถามบอกว่าอาจารย์ครั้งหน้าจะเปิดเมื่อไหร่คงคิดว่าไม่มีโอกาสแล้วล่ะครับนะฮะเพราะว่าอันนี้เราถือว่าเป็นการให้แบบสมบูรณ์และเต็มที่
อืม
ไม่ต้องกลัวว่าจะมีการกักการปิดหรือการบังกันนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเปิดกันแบบสุดๆนะฮะแล้วก็หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วในทศวรรษนี้ให้คุณไปเดินหาด้วย
และที่ อ๋อ และที่สำคัญนี่คืออาจารย์บอกว่าไม่จำกัดอายุด้วย และเรียนเองรู้เองไม่เสียรู้คนภายในหนึ่งวันเท่านั้น
ใช่ วันเดียวก็จบนะฮะคือเราจะสอนเนี่ยภาคเช้าเกี่ยวพื้นฐานฮวงจุ้ยเบสิกต่างๆ
ครับ อืม
พอช่วงเที่ยงเราจะสอนวิธีการใช้หลอกแกเนี่ยนะฮะ
ครับ
เข็มทิศนะฮะ
อืม
ว่าใช้อย่างไรนะครับในนี้มีกี่วงแต่ไอเรื่องตำแหน่งต่างๆเรายังไม่ได้อธิบาย นะฮะสอนให้ท่านใช้เข็มทิศให้เป็นเพื่ออะไรเพื่อวัดองศาให้ถูกต้องและก็ต้องมายืนวัดตรงนอกบ้าน
ครับ
นะครับกับพื้นหญ้าเท่านั้น
อืม
อย่าซีซัวเข้าไปวัดภายในบ้านเพราะว่ามันมีแร่ แร่เขาเรียกอะไรนะฮะผงแม่เหล็กอยู่ที่เข็มทิศตัวนี้
ครับ
เสร็จแล้วจะมีสอนใช้กล้องเข็มทิศตัวนี้นะครับมันมีตัวเลขบอกเสร็จอยู่ข้างในข้างล่างในรูเนี้ย นะฮะทิศหลังบ้านทิศอะไรโดยวัดขนานกับแนวกำแพงข้างบ้าน นะฮะเนี่ยอันนี้นะครับตัวเลขมันจะบ่งบอกเสร็จแล้วมันจะมีเข็มทิศไม้บรรทัดที่จะแจกให้เดี๋ยวจะให้ทีมงานเอาขึ้นมานะครับแล้วอาจารย์จะให้หนังสือเล่มหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
เล่มนี้นะฮะเล่มนี้เขาเรียกฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคโดยอาจารย์มงคลมงคลประพฤติซึ่งไม่มีขายในท้องตลาดเพราะอาจารย์ไม่เน้นขายตำรากินนะฮะ
ครับ
ใครอยากจะมีความรู้ให้เข้ามาศึกษานะฮะเนี่ยอันนี้เขียนจากประสบการณ์จริงๆนะครับไม่ได้ลอกเรียนจากหนังสือเล่มใดมาเลย
ครับ
นะฮะจากประสบการณ์สามสิบปีนะครับมันเป็นของจริงล้วนๆเขาเรียกไม่ใช่อาจารย์ในตำราเขาเรียกอาจารย์ประสบการณ์
อืม
นะครับประสบการณ์ไม่ได้สั่งสมแค่ปีสองปีหรือว่าอวดอ้างสรรพคุณนะฮะมันมาโดยธรรมชาติคนที่จะมาเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับ ดวงมันต้องพามานะครับ
ครับ
ไม่ใช่อ่านตำราเสร็จแล้วก็นะครับก็มาเป็นอาจารย์ในตำราและให้ความรู้แบบผิดๆถูกๆอย่างบางคนซื้อหนังสือไปวางตั้งน้ำไว้เนี่ยนะครับสามีหนีออกจากหน้าบ้านเลย
อืม
อ่าฮะลูกก็มีปัญหา
ครับ
เสร็จแล้วโทรมาหาอาจารย์ผมบอกคุณไปใช้ตำราแบบนั้นได้อย่างไรนะครับคุณต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ของพลังงานรู้ทิศทางของบ้านดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัววันที่หนึ่งกรกฎาคมเราคงมีโอกาสนะครับถ้าเราได้
ครับ
เห็นคุณค่าของฮวงจุ้ยนะครับในหลักของพลังงานธรรมชาติเราคงมาเจอกันในวันที่หนึ่งนะฮะกรกฎาคมนี้
อืม เรียกว่ายังไงก็ต้องขอเน้นย้ำครับคุณผู้ชมเรียนเองรู้เองไม่เสียรู้คนครับความรู้จะอยู่กับเราไปจนวันตายและเราตายเราก็จะสืบทอดเรื่องราวความรู้ต่างๆได้ด้วยหัวสมองของเรานี่เองครับเรียกว่าเบรกนี้ได้รับความรู้ต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องราวที่ดินการปรับผังที่ดินและเรื่องราวการเรียนเกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่เรานำมาฝากกันตลอดรายการเลยนะครับแต่ครั้งยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับพักเบรกโฆษณาสิ่งที่น่าสนใจสักครู่และกลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการครับ
ฮะ
รับปรึกษาปัญหาฮวงจุ้ยบ้าน อาคารสำนักงาน ตึกแถว โรงงาน ร้านค้า คอนโดมิเนียม ที่ดินเปล่า ตรวจสอบทิศทางองศา ตั้งน้ำกระตุ้นโชคลาภ เสริมสิริมงคล ค้าขายรุ่งเรือง ชีวิตอยู่สุขสบาย โดยอาจารย์มงคล มงคลประพฤติ คณะกรรมการฝ่ายวิชาการ สมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก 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 สี่ หนึ่ง หก